ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิกกตูมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างอ่างซิ่งกันนะคะ นี่นะคะ ล้างอ่างซิ่งก่อนนะคะ ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วก็ล้างอ่างซิ่งนะคะ มือเราเอาไว้ตรงนี้ก่อน
ตัวนี้ตัวรีดน้ำเด้อ
อืม
รีดน้ำรีดน้ำพื้น แล้วเหลืออีกมุมเดียวขอบคุณย่าหนิงมากเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แม่น้องเปรี้ยวน่ารักดื่มนะพาไปดูแล้วก็ย่าหนิงกกตุ้มนะ คนสวย ในดง
สบาย เรา
<laughs> ช้างเผือกในดงว่ะ
<laughs> โอ้ย
สวยมากเลยนะคะสวยมากๆย่าหนิง
เราสบายเลยเราเราทำงานร่วมกัน
ขอบคุณค่ะ
ถูกคอกันเปียผมให้กันโอ้ย น้ำแท่ไร
คนสวย
อ่ะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ ใส่นี่เลย
ค่ะวางวางไว้ล่างก็ได้
เอาไว้ล่างเหรอ
โอ้นี่ไงที่ล้างโถก็เห็นแล้ว
ใส่
นั่นน่ะตัวล้างโถ
เออถูกต้อง
เออเออเราจะเก็บทางนี้เด้อ
เออ ไป
เก็บของกัน ก็จะไว้ในตะกร้าเด้อแฟบกับอะไร
จ้า เอาไว้สักพัก เดี๋ยวเรามาเช็ดกระจกนะคะ หนูนา หนูนา ใช้อะไรเช็ดกระจกนี่บอก แขน โอ้โห เรามาดูแขน ดำปิดผีเลย เสร็จแล้ว เปิดน้ำออกนะคะ โอเค โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเราก็เช็ดแล้วนะคะนี่ค่ะ เช็ดเรียบร้อยใสสะอาดนะคะ ล้างอ่างซิ่งแล้วก็ล้างแล้วนะคะ แล้วเราก็จะรีดน้ำกระจกเอาตัวนี้เช็ดเนาะ
จ้ะ
เรียบร้อยแล้ว อืม ตัวนี้หนูนาเป็นบอกว่าตัวรีดน้ำนะคะ รีดน้ำก็จะได้แห้งเร็วนะคะ นะคะ เป็นตัวรีดน้ำ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะเราล้างห้องน้ำ
ไม่เห็นมีลายเลยลายไม่มี
สองคนกับหนูนานะคะ คนละสองห้องนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ขัดขัดถูถูรอให้แห้งนะคะถ้าเราจะล้างแต่ตอนที่เขายังเข้าห้องน้ำอยู่มันก็ไม่สะอาดเนาะหนูนาเนาะ ให้เขาเข้าห้องน้ำตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อย
เขาในที่นี้ก็คือ
มาล้างกัน
พวกพี่น้องมาจากกกอกเนาะยูทูบเบอร์
ใช่ ก็จะได้ เรียบร้อยก็จะได้สะอาดนะคะทีนี้ก็รอแต่ เอฟ ซี ที่จะมาเนาะ
แป๊บเดียวแห้ง
ใช่แป๊บเดียวก็แห้งเพราะมันแดดร้อนนะคะ
แห้งแล้วเห็นไหม
นี่ค่ะ
แห้งไวมาก
ใช่นะคะ
เขาไปอาบน้ำกันเด้อ
เออค่อยอาบมาแต่บ้านเรียบร้อย เจ้าไปอาบ
ไปรอล้างห้องน้ำอยู่เลยที่ค่อยไม่อาบ
อ๋อหรือค่อยอาบมาเรียบร้อยแล้วค่อยขี้เกียจ
ไม่มีงานลำ
กลับหลายรอบไม่มีงานลำเนาะวันนี้เนาะ ยังไม่ยังไม่มีออเดอร์ รอออเดอร์ลำนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปอยู่กันที่นู่นแหละร้านเสียเส้น เตรียมตัวนะคะ ไป เล่นที่ร้านเสียเส้นเหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าย่าไว้ตรงนี้นะคะ โอ้ เสร็จเรียบร้อย อุ้ย ก่อน โอ้ย อ้าวแข้งขาเดี๋ยว เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปที่เดิมนะคะ ก็คือร้านเสียเส้นนะคะ แต่จาก็โอ้ขับรถไปดีกว่า ขับรถไปมอเตอร์ไซค์เราไปดีกว่านี่ค่ะมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับมาไว้ หน้าที่ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ ล้างห้องน้ำนะคะกับหนูนานะคะ ค่ะจะไม่ได้รดต้นไม้ฝั่งนู้นแล้วนะคะค่ะ ทำแบ่งหน้าที่กันใหม่นะคะ น้ำไม่พอใช้นะคะ นี่นะคะ ทางด้านโน้นนะคะ ก็พ่อเปานะคะ เดินอยู่แถวบริเวณนั้นนะคะ วันนี้จะมีรำหรือเปล่านะคะเราก็จะดูลายกันนะคะ ว่างานนางรำเราจะมีหรือเปล่านะคะในวันนี้นะคะ แดดก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเดือนใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ แดดก็ยิ่งร้อนนะคะร้อนใส่สงกรานต์เนาะ นะคะคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี พอต่อที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ